สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ผมมีเรื่องจะมาบอกนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก คือเมื่อวานซืน ผม ไปอยู่หอไงเพราะว่ามหาลัยผมเปิดละ ผมไปอยู่หอใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ผมเปิดโน้ตบุ๊กตัวเอง ไม่รู้ว่าผีเข้าเลยไหมเปิดโน้ตบุ๊กตัวเองปุ๊บผมกด โหลด Valorant ในโน้ตบุ๊กซึ่งโน้ตบุ๊กผมแม่งโคตรกากอ่ะผมพูดตรงๆป่ะ มันโคตรกากคือแบบ คือมันเล่นอะไรอะไรไม่ได้เลย นอกจาก Roblox <laughs> เออแล้วผมโหลด Valorant มาปุ๊บคือจุดมุ่งหมายผมจะโหลดมาเพื่อดูร้านค้าทุกวันไงกด เข้าร้านค้า โหคือวันนั้นคือแบบว่า กูดีใจด้านห้องอ่ะ เพื่อนนอนอยู่ข้างหลังแม่งตกใจอ่ะแม่งหลับอยู่แม่งตื่นเลยอะ <laughs> คือนี่ครับผม มันมาให้ผมแล้วท่านผู้ชม ตบมือฮะ อ่ะวันนี้ ได้ข่าวมาคร่าวๆนะว่าไอ้ Valorant มันจะมีอัปเดตใหม่นะผมไม่ได้ตามข่าวเลย แต่เห็นมันเปลี่ยนหน้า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 ตรงนี้กูก็น่าจะเดาได้อยู่นะว่าจะมีอะไรใหม่ มันจะรีแล้วด้วยนะครับ ไป episode ใหม่นะครับผมก็ช่างแม่งมันนะกูก็จะเล่นเหมือนเดิม อันทีนี้เราจะไปต่อกันนะครับผมที่ rank ซึ่งผมบอกก่อนเลยนะครับว่าช่วงนี้มอมันเปิดละผมอาจจะลงคลิปน้อยลงนะครับ แต่ก็ก็ยังลงอยู่ไม่ได้แบบว่าหายไป เลยไม่ใช่ไม่ได้ว่าหายไปแบบสองสามเดือนไม่ใช่นะครับผมก็ยังจะลงอยู่ แต่ถ้าเป็นช่วงท้ายๆเทอมช่วงแบบว่าคือผมอะเรียนอยู่ปีสี่เทอมคือเทอมนี้เทอมสุดท้ายแล้วคือมันจะจบละซึ่งมันจะมีแน่นอนฮะโปรเจกต์ถูกไหมโปรเจกต์คือโปรเจกต์เนี่ย ถ้าเป็นช่วงที่ผมทำโปรเจกต์ผมอาจจะหายไปประมาณเต็มที่นะเต็มที่เลยนะเต็มที่เลยคือหนึ่งเดือนเต็มที่คือหนึ่งเดือนแต่ส่วนตัวคิดว่า ผมไม่น่าถึงหนึ่งเดือนหรอกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะกลับมาแล้วแหละนะครับผมเพราะว่า ไม่น่าหายไปนานขนาดนั้นนะครับผมเดี๋ยวลืมกันเดี๋ยวจะลำบากเอานะ <laughs> พูดเยอะมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไปกดไลค์กันต่อนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด sub กด Like ให้ผมเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่า
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาร้านเติมเกม ZGOLDTH บริการเติมเกม Valorant ที่ทั้งถูกรวดเร็ว และที่สำคัญปลอดภัยอย่างแน่นอน สามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่นี่แล้ว ZGOLDTH ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
กูกดเจ็ตมาเลยอ่ะ ตอนเนี้ยแล้วกูโคตรมั่นใจกูพูดเลยแค่นั้นแหละนะครับ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ มันแมปมันแปลกๆวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ มันเด่นแมปใหม่วะท่านผู้ชม เฮ้ย กูเพิ่งจะรู้เนี่ย เฮ้ยมีรูนี้ด้วย นี่ก็วางบอมแล้วยังง่ายกว่าเดิมนะหรือเปล่า กูกำลังอึ้งอึ้งกับแมปใหม่อยู่นะครับโทษทีโทษ
Going A.
ที
B B two B.
โอ้โหเหี้ยเสียงแต่ละคนเยอะแม่งไปนอนก่อนไหม
Meeting.
เนีออนตัดได้ก็ดีเลย วิดิ้งครับ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
เซอร์เฟอร์คนไทยด้วยนะตอนนี้ โอ้ย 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 เอาใหม่นะครับผมกูอึ้งกับไอ้เหี้ยตรงนี้เนี่ยไอ้สองมุมเนี้ยอยู่นะครับ
Spike down B.
โอ้ยมึงมึงมีรอยนัดเหรอวะกูถามจริงสเปกเตอร์มึงอะ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าร้อยนัดชิบหายแปด สว่าน่าจะได้นีออนนะครับดักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสักตัวหนึ่งก็ได้ เหี้ยเอ้ยเจ๋อจ้าเลยเมื่อกี้เนี่ยแฟดเบ้า หน้าพอดีอะ
B seven.
โอ้ยไม่ใช่มันมีรู เนี่ยเห็นปะมีรูแม่งเป็นอย่างนี้เลยว่าแล้วมันน่าจะวางง่ายขึ้นนะครับ
Ten seconds left. Spike planted. One enemy remaining.
สวยครับ เอ้า โอ้โห
So.
Spike planted.
Two two main. Chamber unknown.
Last player standing.
เหี้ยเอ้ยโดนทุก เม็ดเลย
Oh, oh, oh the.
สวย สวยสวยละผมพลาดผมผมคิดว่ามันยิงทะลุได้เว้ยเมื่อกี้มันยิงไม่ได้นะครับหนาจัดกำแพง
Here.
โอ้ยกระสุนโอ้โบรโบกระสุน เนี่ย เป็นมิดนี่หว่า สวย เหมือนเดิมเชื่อกู โดนทุกอย่างอ่ะเพื่อนแล้วกูไม่หลบด้วยแล้วกูจะยืนอยู่ตรงนั้นกูยิงมันให้ได้โอเมนอะ
Spike planted.
สวย
One minute. One
เฮ้ย
One enemy remaining.
สวย เชียร์
Last player standing.
สวย
Party.
Mid, mid, mid.
One enemy remaining.
I out him.
Nice.
I could not have.
Scanning ahead.
Be faster.
Reloading.
One enemy remaining.
Gun here.
โอ้โหคุย
Spike down mid.
โอ้โหมึงดูมันยิงดิเฮีย ปิดสันดีที่หาย โอ้โห
Out, out, out.
เฮีย นี่ออมเล่นดีมากครับผมฝั่งนู้น เฮ้ย เอ้าโดนโค้กกูให้ไอ้เฮีย เฮ้ย
Breach B.
มึงทำได้ไงวะ
One flank, one flank. Flank, flank.
Last player standing. Spike down B.
ผมเล่นดีนะผมแม่นตอนนี้โค้โคตรแม่นเลยไอ้เฮีย
Backside.
Pushing me, pushing me. Out.
Last player standing. Spike down B.
I find them. I kill them. Simple as that.
หรือว่า หรือว่ามันเป็น feel แบบว่าเหมือน เหมือนโซโลเพิ่งได้เอ็มมะมาวะ แบบว่ามันยังแบบ แบบยังไม่จูนเข้าหากันอะใช่ไหมเออผมเพิ่งมี skin นี้ผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะโซโลยังไงวะ เฮ้ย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 ยิงมายังไงวะไอ้ท่าไหนเนี่ยว้า
One enemy remaining.
สวยเพื่อนไปซิไปซิไปซิ
Last player standing.
เฮ้ย อย่างนี้รู้ตำแหน่งแล้วครับแปดสิบฮัลโหล เออ โอ้โหเฮีย
Got him.
โลโลโลบิด โล
Give me those back.
นะ
Here.
โอ้ย โอ้
Last player standing.
สวย
I never left.
ไม่เวลาก็ได้ถ้าไม่ชัวร์เพื่อน
Last player standing.
สวยแล้วเพื่อน
One enemy remaining.
สวยครับ ชัดรัดอ๋อไม่ใช่ สวย นี่ให้เพื่อนเก็บงานให้นะผม
Low, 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 low. One hit, one twenty.
สวย เฮ้ย
Last player standing.
เฮ้ย
One enemy remaining.
อุ้ย ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมพูดตรงว่า
จี จี
ผมพลาดเยอะมากนะครับผมแต่ ผมก็ยังจะสู้ต่อไป ผมจะ
<laughs>
ผมจะไม่ยอมแพ้
จีจี so
Defenders win.
อะไรมันด่าอะไรกันวะ
nice try, nice try.
เฮ้ยเขาไม่ toxic นะครับอันนี้เขาไม่ toxic เว้ย เพราะว่าต่อให้เสียงมันจะง่วงแค่ไหน มันก็ยังไม่ toxic นะครับมันเป็นคนที่ค่อนข้างนิสัยดี จริงๆมันน่าจะด่ากูมากกว่านะครับผมแต่มันไม่ด่ากูไง
ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ แพ้ไปก็ ก็ยังอย่างน้อยก็ยังอยู่เขียวนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะไป episode ใหม่ก็คงจะ เหมือนเดิมนะฮะ ต้องไปให้ได้อะไปให้ได้ก่อนนะให้ให้แดงก่อนค่อยว่ากันทีหลังเนาะ เออสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้แหละนะครับผมก็แพ้ไปแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมไปจนจบเลยนะครับก็ สุดท้ายก็ฝากกด sub กด Like ให้ผมเหมือนเดิม เหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิมจริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันนะ